สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสาม Mania วันนี้ค่ะ เราทั้งสองคน แอดมินตูนกับแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
วันนี้มีการแข่งขันแค่คู่เดียวเท่านั้นครับ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวเราสองคนจะมาเล่ารายละเอียดให้ทุกคนฟัง
ค่ะ
แต่ก่อนจะเข้าสู่เกมการแข่งขันเช่นเคยครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ รวมไปถึงทีมงาน ยี่สิบสาม Mania ทุกคนครับ เกมวันนี้ครับถือเป็นเกมสำคัญมากๆของ LA Clippers เปิดบ้านรับการมาเยือนของ
ค่ะ
Utah Jazz เกม สาม ครับ
หลังจากที่โดนนำซีรีส์ไป ศูนย์ต่อ สอง ค่ะ โค้ชไทรอนลูเนี่ยก็ตัดสินใจขยับเอาตัวนิโคลัสปทูนกลับมาเป็นผู้เล่น ห้า ตัวแรกค่ะ ในขณะที่ utah jazz นะคะ พวกเขาจะยังคงไม่มีไมค์คอนลีย์เป็นเกมที่
อืม
สาม ติดต่อกัน เปิดเกมมาค่ะ เป็น utah jazz ที่ออกตัวได้ดีกว่า bomb วงนอกออกนำไปก่อน แปดต่อ ศูนย์ โค้ชไทรอนลูเนี่ยรีบขอเวลานอกเลยนะคะ
รีบเลย
กลับมาอีกทีค่ะก็เป็น LA Clippers ที่สามารถ run และก็กลับเข้าสู่เกม kawhi เลเนอร์ดในวันนี้ค่ะ ตามประกบ donovan mitchell เนี่ยมากขึ้นค่ะ ทั้งเขาแล้วก็ paul George เนี่ยมีการทะลวงวงในที่มากขึ้นเช่นกันเรจจี้แจ็กสันยังคงเล่นด้วยความมั่นใจค่ะ พวกเขาเนี่ยสามารถกลับขึ้นมานำด้วยเกมรับที่ดีค่ะ ในวันนี้นะคะ ช่วง quarter แรกเนี่ย donovan mitchell เนี่ยไม่มีสักแต้มเป็น
อืม
LA Clippers ที่ออกนำไปก่อน พอเข้าสู่ quarter ที่ สอง ค่ะโจอิงเกิลเนี่ยยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องในการ bomb วงนอกเรียกว่าทดแทน
อืม
donovan mitchell ค่ะที่ในช่วงแรกเนี่ยไม่ค่อยมากว่าจะมาเนี่ยก็ช่วงกลาง quarter ที่ สอง ค่ะ แต่พอมาแล้วเนี่ยก็โกยแต้มเป็นว่าเล่น แต่วันนี้ค่ะการยิงวงนอกของ LA Clippers เนี่ยมาดีมากๆ โดยเฉพาะเรจจี้แจ็กสันค่ะกด สาม คะแนนไปคนเดียวถึง สี่ ลูก รวมไปถึง paul George ค่ะที่วันนี้นะคะเหมือนอยากจะบอกทุกคนว่า Playoff P เนี่ยกลับมาแล้วนะ
กลับมาแล้ว
กดแต้มรัวๆค่ะทั้ง สอง แล้วก็ สาม คะแนนในช่วงครึ่งแรกเนี่ยกดไปคนเดียวถึง ยี่สิบ แต้ม จบครึ่งแรกค่ะเป็น LA Clippers ที่ออกนำไปก่อนกว่า สิบห้า คะแนน พอเข้าสู่ครึ่งหลังค่ะเกมของ LA Clippers ก็ไม่มีแผ่วทั้งทะลวงวงในสลับกับการยิงระยะกลางแล้วก็การยิง สาม คะแนน รวมไปถึงสกรรมเกมรับใส่ donovan mitchell ทำให้ donovan mitchell เนี่ยเล่นยาก
อืม
kawhi เลเนอร์ดค่ะก็เริ่มเดินเครื่องนะคะ ทั้งการยิงระยะกลางยิง สาม คะแนนค่ะยัดห่วงวางบอลมาครบถ้วนเลยจริงๆ
ครบ
แต่ utah jazz พวกเขาก็ไม่ยอมพวกเขาแสดงให้เห็นว่าทีมของเขาเนี่ยคือทีมที่ยิง สาม คะแนนดีที่สุดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโจอิงเกิลค่ะ donovan mitchell หรือว่าจะเป็นบอกยานบอกดานโนวิชค่ะช่วยกันยิง สาม คะแนน พาทีมไล่มาจนกระทั่งเหลือเพียงแค่ สิบเอ็ด แต้มแต่ปัญหาของ utah jazz ในช่วง quarter สุดท้ายเนี่ยก็คือการ turnover พวกเขา turnover ง่ายๆ มากเกินไปแล้วก็โดนเปลี่ยนเป็นแต้มค่ะแถมมาเจอความร้อนแรงของ
อืม
paul George และความต่อเนื่องของ kawhi เลเนอร์ดเกมนี้ค่ะ LA Clippers จะทำสำเร็จค่ะคว้าชัยชนะไปได้และผลงานของผู้เล่นในทีม utah jazz ได้ donovan mitchell สามสิบ แต้ม ห้า rebound สี่ แอสซิสต์โจอิงเกิลสิบเก้า แต้ม สี่ rebound สอง แอสซิสต์ครึ่งหลังเนี่ยแผ่วไปนะคะ LA Clippers ได้ kawhi เลเนอร์ด สามสิบสี่ แต้ม สิบสอง rebound ห้า assist double double ค่ะ แม้ว่า สาม คะแนนจะไม่ดีแต่ระยะกลางกับข้ามทำแต้มอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ Paul George สามสิบเอ็ด แต้ม ห้า assist สาม คะแนนวันนี้ หก ลูกนะคะ Playoff P ค่ะ หกสิบเปอร์เซ็นต์เลย จบเกม LA Clippers เอาคืน Utah Jazz หนึ่งร้อยสามสิบสอง ต่อ หนึ่งร้อยหก ตามซีรีส์เป็น สอง ต่อ หนึ่ง
สำหรับ utah jazz ในเกมวันนี้ครับปัญหาของพวกเขาคือการออกตัวที่ไม่ดีของ donovan Mitchell แม้ว่าคนอื่นๆในทีมครับโดยเฉพาะโจอิงเกิลเนี่ยจะมีความร้อนแรงยิง
อืม
สาม คะแนนแบกทีมทำแต้มในช่วงแรกก็ตาม แต่การที่ donovan Mitchell ไม่สามารถทำแต้มได้ใน quarter แรกแบบนี้เนี่ยทำให้โมเมนตัมของ utah jazz เนี่ยไม่ค่อยดีครับในเกมวันนี้จึงเป็นเกมแรกนะครับในรอบ
อือหือ
ยี่สิบสาม เกมหลังสุดที่ donovan Mitchell เนี่ยไม่สามารถทำแต้มได้ใน quarter แรกแบบนี้ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามครับในช่วง quarter ที่สองพอเขาติดเครื่องปุ๊บเนี่ยมาเป็นชุดเลยนะครับ
อือหือ อือหือเลยเหรอคะ
กดสิบหก แต้มติดเรียกว่าเครียดเลยแฟนๆ LA Clippers นี่เครียดเลยเพราะว่าการยิง สาม คะแนนของ donovan Mitchell ยังคงเฉียบคม การลุยเข้าไปทำแต้มแบบดิจิทัลเนี่ยแหละครับโอ้โหสุดยอดมากๆ เขากดคนเดียวเลยนะครับ สิบหก
อะฮะ
แต้มรัวๆเลย จบเกมเนี่ยทำไปถึง สามสิบ แต้มยิง สาม คะแนนลงถึงห้า
อือฮึ
ลูก และด้วยผลงานแบบนี้ครับโดยเฉพาะการยิง สาม คะแนนลงอย่างน้อย
อะฮะ
ห้า ลูกนะครับในเกมวันนี้ถือเป็นเกมที่ สี่ ติดต่อกันแล้วในเพลย์ออฟของ donovan Mitchell คนที่สามารถทำได้แบบนี้ครับมีแค่สเตฟเฟนเคอรีกับเคลย์ทอมสันแล้วก็มาเป็น donovan Mitchell ในเกมวันนี้ในปีนี้เนี่ยแหละครับเท่านั้นยังไม่พอในเกมวันนี้เนี่ยเขายังคงสามารถทำถึง
อะฮะ
สามสิบ แต้มนะครับแม้ว่าใน quarter แรกจะไม่มีแต้มเลยก็ตามเลยทำให้เกมวันนี้ครับเป็นเกมที่ ห้า ติดต่อกันแล้วที่ donovan Mitchell เนี่ยสามารถทำระดับอย่างน้อย สามสิบ แต้มถึง ห้า เกมติดต่อกันครับครั้งสุดท้ายที่ผู้เล่นของ utah jazz เคยทำได้นั่นคือคาร์ลมาโลนครับในปี
อือฮึ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก จากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับโอ้โหเวลานี่มันผ่านไปเร็วมากๆเลยนะครับรู้สึกว่าตัวเองนี่แก่ไปเลยยังจำได้อยู่เลยว่าปี เก้าหก เนี่ยคาร์ลมาโลนร้อนแรงขนาดไหนจากวันนั้นจนถึงวันนี้
อือฮึ
donovan Mitchell สามารถทำได้แล้วครับเราเห็นการเล่นของ
อืม
donovan Mitchell ที่เต็มไปด้วยความมั่นใจนะครับนี่ขนาด quarter แรกเนี่ยไม่สามารถทำแต้มได้เลยนะครับแต่ความมั่นใจไม่มีลดหายเลยไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้ามโดยเฉพาะการยิง
ค่ะ
สาม คะแนนเขาพัฒนาแบบต่อเนื่องแล้วก็ชัดเจนมากๆยิงด้วยความมั่นใจยิงด้วยความที่แบบไม่มีลังเลเลยโอ้จังหวะลูกนี้เนี่ย step ข้าง step หลังยิงได้หมดเลยนี่คือ donovan Mitchell จังหวะในช่วง quarter ที่สี่ครับเป็นจังหวะที่แฟนๆของ utah jazz เนี่ยเสียววาบเลยนะครับเพราะว่า donovan Mitchell เนี่ยเขยกเขยกเข้าไปในอุโมงค์ของห้องพักนักกีฬาแต่เขาไม่ได้ไปเข้าไปในห้องพักนักกีฬานะครับเขาเดินกลับมาเพราะว่าเขาไปเช็คสภาพร่างกายครับหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปเช็คนิดนึงเพราะว่าจังหวะ
ใช่ค่ะ อืม อะฮะ
landing เนี่ยเขามีการกระแทกกับเพื่อนร่วมทีมครับจังหวะข้อเท้าของเขาเนี่ยมันสั่นพอสั่นปุ๊บเนี่ยมันเจ็บจี๊ดเลยครับเพราะว่านั่นคือข้างเดิมที่เขาเคยบาดเจ็บแต่ตามข่าวเนี่ย
อืม
donovan Mitchell เขาพร้อมกลับลงมาทำการแข่งขันนะครับเพียงแต่ว่าโค้ชควินสไนเดอร์เนี่ยเดินไปกอดคอเลยครับแล้วก็บอกว่าเกมวันนี้เนี่ยมันค่อนข้างห่างแล้วไม่ต้องลงแล้วไปพักเถอะ
ค่ะ น่ารักเป็นภาพที่น่ารักมากกอดคอกัน
ก็ก็ถือว่าเป็นใช่ครับเพราะว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยเขาก็มีการพูดคุยกันโดยตลอดเมื่อเกมมันขาดแต้มมันค่อนข้างห่างเนี่ยก็ไม่มีความจำเป็นต้องลงทำการแข่งขันครับแต่
ค่ะ
donovan Mitchell เนี่ยเขาพูดชัดเจนเลยนะครับว่าอาการบาดเจ็บของเขาไม่มีปัญหา เกมสี่เขาลงแน่นอนครับ
อืม และอีกปัญหาหนึ่งค่ะสำหรับ utah jazz เนี่ยนะคะที่ตูนรู้สึกได้คือการขาดไมค์คอลลี่ในเกมวันนี้ค่ะในช่วงที่เกมกดดันค่ะหากมีไมค์คอลลี่อยู่ในสนามเนี่ยช่วย
อืมเริ่มเห็น
run เกม run play ต่างๆใน utah jazz ในวันนี้ต้องดีกว่านี้แน่นอนแต่อย่างไรก็ตามค่ะก็ต้องชื่นชมการเล่นเกมรับของ
เห็นด้วย
LA Clippers นะคะที่วันนี้ทำได้ดีจริงๆ
ครับ
กดให้โบยานบอกดาโนวิชเนี่ยมีแต้มไม่ถึง สิบ แต้มค่ะ แล้วก็จอร์แดนคลาร์กสันเนี่ยไม่ถึง สิบห้าแต้มถือว่าทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วค่ะ
อืม สิ่งที่อยากจะพูดถึง utah jazz ครับแล้วก็คิดว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะสังเกตเห็นคล้ายๆกับแอดมินครับ
ค่ะ
นั่นคือจำนวนนาทีในการลงสนามของ rudy gobert แม้ว่าในเกมวันนี้เนี่ยการเล่นของ rudy gobert เนี่ยอาจจะไม่ได้ถึงมาตรฐานของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มใต้แป้นการ
อ่าฮะ
rebound ไม่ว่าจะเป็นการ rebound เกมรุก rebound เกมรับรวมไปถึงการบล็อกทุกอย่างในวันนี้เนี่ยโอเคอาจจะต่ำกว่ามาตรฐานแต่ยังไงก็ตามครับทีมต้องใช้งานเขามากกว่านี้ในเกมวันนี้เนี่ยเขาลงสนามทำการแข่งขันแค่ยี่สิบเก้านาทีกับสี่สิบกว่าวินาทีเท่านั้นเองซึ่งตัวเขาไม่ได้เจอปัญหาเรื่องการฟาวล์เขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บนี่คือสิ่งที่น่าสังเกตมากๆครับแต่ทีมเนี่ยดันเลือกใช้เดริกเฟเวอร์มากขึ้นครับจริงๆแล้วเดริกเฟเวอร์เนี่ยไม่ใช่ผู้เล่นที่ไม่ดีนะครับเพียงแต่ในเพลย์ออฟเกมบี้บี้บีบแบบนี้เนี่ยเขาควรจะลงมาทำหน้าที่แทน
อือฮึ เออนั่นสิคะ อืม ค่ะ
rudy gobert ในจังหวะที่ rudy gobert ไปพักครับไม่ใช่ลักษณะแบบนี้ตัวของ rudy gobert ส่วนตัวคิดว่าควรจะลงสนามทำการแข่งขันอย่างน้อยเนี่ยต้องมีสามสิบห้านาทีขึ้นไปแน่นอนเขาถือว่าเป็นผู้เล่นที่สำคัญมากๆนะครับโดยเฉพาะการเล่นเกมรับต่อให้เขาเล่นไม่ดีแค่ไหนต่ำกว่ามาตรฐานยังไงเนี่ยการที่มี rudy gobert ปักอยู่ข้างในเนี่ยเพื่อนๆเห็นหลายต่อหลายครั้งไหมฮะ
อืม อืม
paul George หรือจะเป็น kawhi หรือจะเป็นผู้เล่นคนไหนก็ตามครับของ LA Clippers เนี่ยจังหวะที่เขาพยายามจะทำแต้มบริเวณปากห่วงเนี่ยพอเห็นรูดี้โกแบร์ปุ๊บเนี่ยโอ้โหผงะเลยนะฮะ
ยากเลยค่ะ จริงค่ะ
พยายามดีดออกทันทีเลยเพราะว่าการเจอหน้าของ rudy gobert ปุ๊บเนี่ยโอ้โหยากจริงๆเพราะ rudy gobert ทั้งสูงใหญ่ยาวเรียกว่าทุกอย่างเนี่ยน่ากลัวมากๆแต่ทีมดันไม่ใช้ถ้าเกิดไม่ใช้ผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้เนี่ยนะครับแล้วจะไปใช้ตอนไหนนี่คือคำถามที่แอดมินอยากจะถาม
อืม
utah jazz ว่าทำไมถึงให้ rudy gobert ลงสนามแค่ยี่สิบเก้านาทีนิดๆเท่านั้นเองเราต้องมาติดตามชมครับแต่เกมหน้านี้เนี่ยต้องใช้ rudy gobert มากกว่านี้ครับเพราะว่าเขาถือว่าเป็นผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปีสามสมัย
อะฮะ
retire ไปเนี่ยมีโอกาสติด Hall of Fame ครับหอเกียรติยศ
ค่ะ
การที่จะมีผู้เล่นเกมรับแบบนี้เนี่ยหายากมากๆนะครับดังนั้นต้องใช้งานเขาให้มากครับ
จริงค่ะ อืม
utah jazz เนี่ยยังถือว่ามีโอกาสนะครับที่จะปล้นชัยชนะในบ้านของ LA Clippers เกมสี่เกมหน้ามาติดตามชมว่าพวกเขาจะทำได้หรือเปล่ามารอรุ้นกันครับหันไปมองในฝั่งของ LA Clippers กันบ้างครับในเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่พวกเขาเนี่ยสะสมประสบการณ์ครับในเกมที่แบบห้ามแพ้แบบนี้ครับและก็ทำได้ดีอย่างต่อเนื่องหากเทียบกับฤดูกาลที่ผ่านมาถ้าเกิดเป็นฤดูกาลที่ผ่านมาเจอสถานการณ์แบบนี้เนี่ยสงสัย
อะฮะ
LA Clippers จะพับไปแล้วครับแย่แน่นอนแต่วันนี้ไม่ใช่ครับทุกคนในทีมเนี่ยต่อสู้รวมพลังกันทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นเกมรุกเกมรับวงในวงนอกการ rebound เรียกว่าทุกอย่างเนี่ยทำได้ดีจริงๆนำโดยสองซูเปอร์สตาร์ของทีมครับโดยเฉพาะ Paul George ก่อนทำการแข่งขันในเกมวันนี้ครับ Paul George เนี่ยไม่สามารถทำแต้มแตะระดับสามสิบแต้มได้เนี่ยสิบเจ็ดเกมติดต่อกันแล้วนะครับแต่วันนี้เขาไม่ยอมครับเขาแสดงให้ทุกคนเห็นนะครับว่าการทำแต้มการยิงสามคะแนนการข้ามเข้าไปทำแต้มทุกอย่างของเขาเนี่ยยังคงสามารถทำงานได้ครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยติดหนึ่งในสามคนสุดท้ายนะครับในการลุ้นคว้า
อะฮะ อืม
เอ็ม วี พี ของลีกมาแล้ววันนี้เขาแสดงให้ทุกคนเห็นอีกครั้งหนึ่งครับการยิงสองคะแนนก็ดีการยิงสามคะแนนวันนี้ยิ่งยอดเยี่ยมใหญ่เลยยิงลงไปถึงหกลูกการยิงเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ธรรมดานะครับเฉียบคมแล้วก็ดูดีมีความมั่นใจ มากๆ แม้ว่าจะเจอเสียงวิจารณ์มากมายเลยครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผลงานของเขา
อือฮะ
drop ลงไป ไม่ว่าจะเป็นการยิงที่ไม่เฉียบคม
ค่ะ
แม้ว่าจะมีแต้มที่ค่อนข้างดีก็ตาม แต่ไม่ได้มีผลอะไรกับเกมมากมาย แตกต่างกับเกมวันนี้เลยครับ วันนี้เนี่ยแสดงให้เห็นถึงความเฉียบคมครับ กล้าเล่นกล้าลุยมั่นใจมากๆ และก็ไม่ใช่แค่ Paul George นะครับหันไปดูเบอร์หนึ่งของทีมครับนั่นคือ kawhi เลเนอร์ดแม้ว่าในเกมวันนี้เนี่ยการยิง
ค่ะ
สาม คะแนนของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำงานอะไรมากมายครับยิงลงไปแค่ลูกเดียว แต่ในส่วนอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรับใส่ donovan mitchell รวมไปถึงคนอื่นๆในทีม การ rebound ครับการป้องกันทุกอย่างการลุยเข้าไปทำแต้มการยิงระยะกลางของเขาเนี่ยทุกอย่างนี้ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับเป็นการตอกย้ำให้แฟนๆบาสเนี่ยไม่ลืมนะครับว่าเขาคือผู้เล่น
อือฮะ
two way ที่ดีที่สุดของโลกเช่นเดียวกัน การเล่นเกมรุกการเล่นเกมรับทุกอย่างดูดีโดดเด่นไปหมดเพื่อนๆลองดูการ
อือฮึ
rebound ของ kawhi เลเนอร์ดครับหลายต่อหลายจังหวะเนี่ยเหมือนมือของเขาเนี่ยมันดูดลูกบาสปุ๊บติดมือเลยนะครับไม่น่าเชื่อเลยตกใจมากเลย
ค่ะ มือเขาใหญ่มากเลยอะค่ะ
บางทีเหมือนหายไปเลยฟุ๊บ ฟุ๊บอะไรอย่างนี้เลยนี่คือ
เออ
kawhi เลเนอร์ดในเกมวันนี้ครับดูมุ่งมั่นมากๆ พอเห็นว่า สาม คะแนนวันนี้ไม่ทำงานปุ๊บเนี่ยมุ่งหน้าครับตะลุยพยายามลุยเข้าไปยัดห่วงบ้างวางบ้างสร้างจังหวะยิงระยะกลางของตัวเองบ้าง
อือฮะ
นี่คือสิ่งที่ kawhi เลเนอร์ดเนี่ยเขาทำให้กับทีมในวันนี้ครับและด้วยผลงานที่ครบเครื่องมากๆครับในเกมวันนี้ของ
ค่ะ
kawhi เลเนอร์ดถือว่าเป็นเกมที่ สาม แล้วนะครับในชีวิตการเล่นเพลย์ออฟของเขากับ LA Clippers ที่สามารถทำระดับอย่างน้อยนะครับสามสิบ แต้มสิบ
อืม
rebound ห้า แอสซิสต์มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ LA Clippers ครับก่อนหน้านี้เนี่ยมีอยู่ สอง คนนะครับที่สามารถทำได้ระดับแบบนี้
อือฮะ
นั่นคือเบรกกริฟฟินและก็เอลตันแบรนด์ทั้ง สอง คนนี้เคยทำได้คนละครั้งเดียวครับไม่เคยมีใครทำได้มากกว่า สอง ครั้ง แต่ kawhi เลเนอร์ดในวันนี้เป็นครั้งที่ สาม แล้วนี่คือความยอดเยี่ยมของ kawhi เลเนอร์ดเท่านั้นยังไม่พอนะครับในเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งที่สองนะครับในเพลย์ออฟที่ทั้ง kawhi เลเนอร์ดและก็ Paul George สามารถทำคนละอย่างน้อย
ค่ะ
สามสิบแต้มในเกมเดียวกันได้แบบนี้
อือฮึ
นี่คือความสำเร็จของ LA Clippers เกมวันนี้ครับ
คนอื่นๆในทีมเนี่ยก็ไม่น้อยหน้านะคะไม่ว่าจะเป็นนิโคลัสปทุมค่ะหรือว่าเรจจี้แจ็กสันค่ะที่ลงมาเนี่ยช่วยเกมรับแล้วก็ช่วยยิงสามคะแนนโกยแต้มให้กับทีมเพิ่มความมั่นใจนะคะถือว่ามีส่วนร่วมให้เกมของ
อืม อืม จริง
LA Clippers ไหลลื่นมากๆในวันนี้ถึงแม้ว่ามาคัสมอริสเนี่ยจะยังคงมีเกมบุกที่ไม่ดีก็ตามค่ะแต่ว่าก็ยังมีคนอื่นในทีมอีกค่ะที่ก้าวขึ้นมาเสริมที่วันนี้มีโอกาสลงทำการแข่งขันนะคะไม่ว่าจะเป็นแพทริกเบเวอรี่ค่ะที่ช่วยเกมรับลุคเคนนาดแล้วก็เทอร์เรนซ์แมนค่ะที่ลงมาช่วยยิงสามคะแนนรวมไปถึงอิวิซ่าซูบักนะคะที่วันนี้ก็ทำได้ดีช่วยเก็บแต้มใต้แป้นแล้วก็ช่วย
อืม ใช่
rebound ค่ะเรียกว่าง่ายๆเลยค่ะวันนี้ค่ะผู้เล่นของ LA Clippers ทำได้ดีแทบจะทุกคนเลยนะคะ
ในซีรีส์นี้เนี่ยนะครับทั้ง สอง ทีมเนี่ยถือว่าเป็นทีมชั้นยอดในการยิง สาม คะแนน
อือฮึ
LA Clippers เนี่ยถือว่าเป็นทีมที่มีเปอร์เซ็นต์ในการยิง สาม คะแนนดีที่สุดของลีกในฤดูกาลนี้ ในขณะที่ Utah Jazz ครับเป็นทีมที่มีการพยายามยิง สาม คะแนนมากที่สุด และก็เป็นทีมที่ยิง สาม คะแนนลงมากที่สุดเช่นเดียวกันในฤดูกาลนี้ ทั้ง สอง ทีมนี้ต่อสู้กันได้เป็นอย่างดีเลยครับทั้งวงในวงนอกเรียกว่าเป็นคู่ที่สมน้ำสมเนื้อมากๆเพียงแต่ว่าในเกมวันนี้อย่างที่แอดมินตูนพูดเป๊ะเลยครับ
อืม
LA Clippers เนี่ยเขาทำได้ดีกว่า โดยเฉพาะการเล่นเกมรับบีบให้ Utah Jazz เนี่ยเล่นยากกดแต้มของโบยานบอกดานโนวิชไม่ถึง สิบแต้ม
อืม
กดแต้มของจอร์แดนคลาร์กสันไม่ถึง สิบห้า แต้ม ปิดแต้ม quarter แรกนะครับของ donovan mitchell ไม่ให้มีแต้มเลยโมเมนตัมเปลี่ยนไปหมดเลย สุดท้ายเบ็ดเสร็จและทีมของพวกเขามี field goal เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์การยิง
อืม
สาม คะแนนก็เกิน ห้า สิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ทุกอย่างของ แอล เอ Clippers เนี่ยดูดีมากๆ วันนี้เขาทำสำเร็จแล้วครับ ไม่ยอมตาม ศูนย์ต่อสามแน่นอน
ค่ะ
เกมหน้าเกมที่ สี่ พวกเขายังคงต้องการชัยชนะนะครับ ถ้าเกิดตาม สามต่อหนึ่ง โอกาสก็ริบหรี่เช่นเดียวกัน ดังนั้นครับเราต้องมาติดตามชมกันว่าในเกม
อ่าฮะ
สี่ นี้เนี่ยทาง แอล เอ Clippers เนี่ยจะสามารถ Copy เกมแบบวันนี้ได้หรือเปล่า ถ้าเกิดเขายังคงทำได้แบบนี้เนี่ยโอกาสตีเสมอก็มาแล้วล่ะครับ
แหมใช่ค่ะ
โอ้โห แอล เอ Clippers ไม่ยอมง่ายๆแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับ เช้าวันอังคาร เก้าโมงครับ เกม สี่ ห้ามพลาดครับ
แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดอย่างไรคะ แอล เอ Clippers จะสามารถ Copy ฟอร์มของเกมวันนี้ไปแปะในเกมสี่ได้ไหม
ได้
คิดอย่างไรคะ คอมเมนต์มาคุยกับพวกเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ ท้ายสุดนี้นะคะ สิ่งที่ทุกคนจะต้องทำเลยค่ะ คือกด subscribe ค่ะ ที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ
ครับ
จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากพวกเราทั้งสองคน เพราะ เอ็น บี เอ คือ ดี เอ็น เอ ของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ